สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ เสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนะคะ ผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยทุกผืนที่นกเอามาลง YouTube หรือเพจ เสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองบายคุณนกนี่คือเป็นงานทอมือทุกผืนนะคะ และก็การันตีว่าผ้าสีไม่ตกนะคะ แล้วก็ไม่หดค่ะ ใส่สวยนานค่ะ นอกจากมีเสื้อซิ่นแล้ววันนี้นกก็เลยเอานี่ค่ะ ฝากย่ามค่ะ ย่ามทอมือแล้วก็งานจกมือของศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะมาให้ชมกันค่ะ อันนี้จะเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ แล้วก็จกหน้าย่าม อันนี้เป็นงานจกมือนะคะ อันนี้สวยๆแบบนี้ค่ะสะพายแล้วก็นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนกให้ดูนะคะ อันนี้ เนี่ย อันนี้ตัวย่ามนะคะ เฉพาะตัวย่ามก็คือกว้างด้านนี้นะคะ11 นิ้วแล้วก็สูง 11 นิ้ว แล้วความยาววัดทบอย่างนี้นะคะ ประมาณ 19 นิ้วค่ะ เนี่ยวัดทบตั้งแต่ปากกระเป๋าถึงนี่ค่ะ ประมาณ 19 นิ้วนะคะ แล้วเขาก็จะแต่งพู่นี่ค่ะ อันนี้ถักพู่เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ แล้ว ด้านหน้าเป็นหญ้าเป็นจกอย่างนี้นะคะ แปะด้วยจกค่ะ แล้วผืนนี้เห็นไหมคะว่าเชิงจกที่แปะด้านหน้าเป็นแบบ3แถวค่ะบัวไหลหมู่นะคะ3แถว แล้วข้างบนนี่เห็นสังเกตดูนะคะ อันนี้ ว่าย่ามใบนี้จะสวยมากคือหน้าจก3แถว แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นนกหมู่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นกลุ่มสีแต่ละสีละสีละสี สวยมากค่ะ เนี่ยดูสีใกล้ๆนะคะ เป็นสีเปลือกมังคุดแบบนี้ค่ะ ก็จะเล่นละ แล้วด้านหลังนะคะ ย่ามบ้านเราส่วนใหญ่คือด้านหลังก็จะเป็นมีกระเป๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เอาไว้ใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วข้างในเปิดมาก็จะมีซิปนี่นะคะ มีซิปที่ปากกระเป๋าแบบนี้ค่ะ บุกาวให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ มีซิปนี่แล้วก็มีกระเป๋าเล็กๆนี่ค่ะ อีกหนึ่งชั้นนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ของได้ แล้วก็ ด้านในนี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ โล่งๆแบบนี้ แล้วก็มีกระเป๋าเล็กให้อีกหนึ่งอัน แล้วก็มีซิปด้านหน้าแบบนี้นะคะ สะพายเก๋ๆค่ะ นกบอกเลยสวยค่ะ ในราคา 850 บาทพร้อมส่งนะคะ สามารถทักถามได้สีไหนสนใจถ้ามีนกเอามาให้ชมเพิ่มเติมได้ค่ะ นี่ค่ะ แต่ใบนี้สวยค่ะ 850 บาทพร้อมส่งค่ะ เนี่ยค่ะ เขาปูกาวเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นงานทอมือการันตีนะคะ ว่าสีไม่ตกแน่นอน ผ้าไม่หด ใช้นานค่ะ 1 ใบ ถ้าไงใครที่ชอบชมผ้าสุโขทัยนะคะ นกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ นกจะได้หาผ้างามๆให้ชมอีก หรือใครอยากได้ผ้าสุโขทัยไว้จับจองอยากได้ย่ามอยากได้เสื้อทักเพจหรือแอดไลน์ถามนกได้ค่ะยินดีค่ะ หรือใครอยากรู้ว่า ผ้าสุโขทัยเป็นยังไงแอดไลน์ถามนกได้ค่ะยินดีค่ะ อยากที่จะ ดูแลผ้าสุโขทัยให้อยู่ยาวนานและคนได้รู้จักนะคะ ถ้าไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะที่ชอบผ้าไทยนะคะ ฝากผ้าสุโขทัยไปด้วยค่ะ ถ้าไงคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ